อันนี้เด็กได้ไหมขอเข้าไปดูด้วยดิยี yeah. ่ะดูดิดูดิไอ้าัดอันนี้นเด็กกูขอเข้าไปดูด้วยสตรีมบีเลมไม่ได้ไม่ได้เพื่อนตอนนี้ตอนนี้ยังตอนนี้ยังเง,งินไม่เข้าอ่ะเออเข้าดีเล่นพอไอดีไลน์จะทักไปเขาไปเล่นด้วยครับไอดีไลน์กูไม่รู้ว่าจะไม่ได้วันเดี๋ยวก,กูเอาให้แล้วกันกูพอแล้วพอแล้วไม่นี่กูพอเลย อ้โดนป๊อกไว้เหียกว่าจะแดงอยู่แล้วสามแสนได้คืนตอนกลางวันกว่าทุนมาแสนสองก็ขาดอีกแสนสองขาดอีกแสนสองแสนสองนะถ้าไม้นี้กูถูกก,กูให้โปรโมทเว็บไปให้เยนนี่ฟรีเลยโฮ้ยไม่ต้องจ้างกูเลยแล้วกันเออมันมันม,ม,มันก็เหมือนจ้างอะ่ะถ้าถูกอะเีย <laughs> yeah. ถอนก่อนนะกูต้องได้เงินก่อนนะกูถึงจะนี่ให้มันไอเฮียไม่ใช่กูเล่นแล้วกูนี่ไม่ไม่ให้กูถอนนะไอศาสตว์ไปตอนฝากวงเงินเงินสดฝากไอเฮียเฮ้ยเปียกอะไรของมันวะน่ะไอเฮียเอ้ยปกตินี่กูแบนแม่งกูเสียแหลกจริงเลยกูร้อนเลยเนี่ยตอนนี้กูร้อนจัดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ไอเฮียโป๊งทำไมวะฮะไอเฮียเปียกลุยดอกทอง โอ้ยใจเย็นใจเย็นพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนลูกเนาะวยเด็กมันไม่รู้เด็กมันไม่รู้ไอ้เฮียเขาเล่นกันอยู่แทนที่น่าจะรู้นะเว้ยไอ้เฮียว่าเขาว่าเขาแบบแม่งพูดแล้วแม่งบุลพภาขึ้นไอ้เฮียที่ยะไปไยมาแปดหมื่นเลยสัตตบทบแล้วไอ้เฮียไม่ต้องห่วงสัต์เสียแสนหนึ่งเลยอู้บอกไป บอกเลยบอกสั่งกูฟังมัน,นสีแต้มเ,เฮเฮไป 9, เก้าข้อมึงดิมันหกน่ะเฮ้ยมันไม่เลี้ยโอเขามําไม่โกสามใบกูผูดไม่ได้หรอหเฮียไปม,มาเหลือแสนสองอ่ะคุณคุณปิดหน้าก่อนไอเฮียเปลาประมงคนเอ้ย <c oughs> <c oughs> เปิดหน้ามานเสียงเดียวเลยเหมือนเขารู้อ่ะเหมือนมึงแบบศบตาไก่คนนั้นไอดอกนั่นอ่ะ เขาห้ามศบตามึงห้ามศบตาเขาไมาสุดท้ายแล้วมาหมดเลยแล้วเอาเสียพอกูเลิกละกูหัวร้อนละตอนนี้กูหัวร้อนจัดเลยตั้งแต่เฮียเปียกเขาเทียสามมาแล้วกูร้อนจัดเลยไอสัตว์โทรมาอีกกูร้อนจัดเลยตอนเนี้ยมึงดูดิกูโคตรร้อนตอนนี้กูร้อนแบบจัดเลยด้วยเออยเดี๋ยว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 ปิดกล้องก่อนโอ้โหเฮียโอ้โหอะกินกุซะซอาเอาดิไอเฮียมันหกว่ะ จ็ดแปดมาดิยัง<ด>ยังยังโอ้กูด,ดแลเพื่อนกูหมดเลยกูหมดกูหมดหนะ้าตักูหมดจริงจริงจิงกูหมดจริงๆริงหมดจริงจริงยืมกูไหมจะ,จะจะจะเอาต่อไหมยืมกูไหมไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วจะจะเอาบอกนะไปยืมสองแสนจะเอานะ